กลับมาต่อในรายการคู่ชิงคู่แชมป์ครับในช่วงนี้ครับเราจะมาอัปเดตเทรนด์การตลาดนะครับว่าตอนนี้แบรนด์ใหญ่ๆแบรนด์ดังๆเนี่ยเขากำลังใช้เทคนิคการตลาดอะไรบ้างเพื่อที่จะครอบครองใจของผู้บริโภคนะครับเราจะพูดคุยกับทางอาจารย์ณัฐพลทวีวัฒน์หรือว่าอาจารย์ณัฐครับอาจารย์ประจำภาคการตลาดคณะบริหารธุรกิจและเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับอาจารย์ณัฐสวัสดีครับ
อาจารย์ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้สิ่งที่อาจารย์เอามาฝากเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรของ Marketing บ้างครับอาจารย์นะ
วันนี้ผมพาย้อนยุคไปดีกว่า
ย้อนยุคเลยนะครับ
เราจะย้อนกลับไปในอดีตกัน
ครับผมจะต้องไปเปิดเก๊ะแล้วก็เข้าไปนั่งบน
ครับ
time machine หรือเปล่าครับ
อ่า
<laughs> อันนั้นโดเรมอนนะไม่ใช่ฮะ
<laughs> อันนั้นโดเรมอน แต่สีชุดอาจจะได้
โอ้
ครับ
ครับ
โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ย ต้องเกริ่นนิดนึงว่า
ครับ
โดยปกติแล้วแผนการตลาดทั่วไปเนี่ยจะเน้นไปที่การสร้างแบรนด์
ครับ
เพราะว่าเวลาประโยชน์หลักของการสร้างแบรนด์คือ เป็นการสร้างมูลค่าหรือว่าเป็นการสร้างคุณค่าให้กับแบรนด์
ครับ
หรือว่าให้กับสินค้าหรือบริษัทของเรา
ครับ
ซึ่งมันจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเต็มใจจ่ายมากขึ้น ใช่ไหมครับหรือจริงๆแล้วอาจจะพูดกลับกันก็ได้ว่าถ้าแบรนด์เราดีเนี่ย
ครับ
ผู้บริโภคเนี่ยจะมีความอ่อนไหวต่อราคาที่น้อยลง
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าแบรนด์เป็นที่นิยมแบรนด์ดังคนยอมจ่ายราคาสูงกว่า
ใช่ อย่างเช่นโทรศัพท์บางยี่ห้อตอนนี้ราคาขึ้นเอาขึ้นเอาแต่เราก็ยังรอซื้อกันอยู่
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ผมเป็นเหยื่อครับ
<laughs> ผมก็เป็นเหยื่อครับ
ผมด้วย ทุกคนเลย
ก็
ครับ โอเค งั้นต่อไปเดี๋ยวผมถามก่อนว่า
เออ เออ
ทางคุณฟิลคุณก๊อฟ
ครับ
เคยไม่ใช่เคยสิต้องบอกว่ามีช่วงความทรงจำดีๆ ช่วงเวลาดีๆ ในอดีตบ้างไหม ช่วงแบบ
โอ้ย
เฮฮากับเพื่อนสมัยเรียนอะไรอย่าง
ต้องมีต้องมีต้องมี
ต้องมีสิฮะ
ครับ
ตอนเด็กผมจะต้องนึกถึงภาพก่อนเลยกลับบ้านปุ๊บ จะต้องไปหยิบจักรยานคันคู่ใจแล้วก็มาปั่นเป็นแก๊งแฟนฉันแล้วครับในหมู่บ้าน
โอเค
ใช่ไหมหรือว่าหลังเลิกเรียนปุ๊บต้องไปสยามละใช่ไหมนี่คือโตขึ้นมาหน่อยนะไปสยามไม่มีตังค์ซื้ออะไรหรอกแต่ก็ต้องไปดูแบบว้ามันเป็นเทรนด์ต้องไปสยามอย่างนี้
เออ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  ใช่
ครับ
เออ
โอเคแปลว่าอยู่ในยุคแฟนฉันยุคเดียวกันยุคแฟนฉัน
เหมือนกัน <laughs> ผมก็คล้ายๆกันนะ
โอเคใกล้เคียงกันผมอาจจะเลยวัยนั้นมันนิดนึงละ
ค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้ถ้าย้อนกลับไปในช่วงนั้นเนี่ยถ้าของบางสิ่งบางอย่างหรือของที่เราเคยใช้ช่วงนั้นเนี่ยมันถูกเอากลับมาทำขายใหม่เนี่ยเราจะรู้สึกยังไงคืออยากจะซื้อไหมหรือว่าแบบ
ค่ะ ผมก็ไม่อยากจะพูดว่าผมตกเป็นเหยื่ออะไรอย่างนี้เลย
เหมือนกัน <laughs> อยู่ในข้อมือ
โอเค
ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดพูดตรงๆอาคาเซโอจีช็อคที่พอเห็นกลับ
ครับ อืม
ครับ
มารอบนี้เฮ้ยมีสีสันมากขึ้น่เฮ้ยแล้วก็ย้อนกลับคืนความหลังตอนเด็กๆไม่มีตังค์
ใช อืม
ซื้อไม่ได้แล้วรู้สึกว่ามันแพง
มันแพง
อ่า
ได้เห็นแต่เพื่อนใส่รอบนี้พอเราเห็นเราก็เลยแบบเก็บเงินซื้อละกันหรือว่าที่ผมชอบก็
อืม อ่า
Adidas Superstar รองเท้า ผ้าใบที่มันมี3ขีด
อืม
ใช่ไหมอาตา
โอเค
ครับ
Adidas ก็จะชอบแบบนี้ครับ
ได้
อ่า
ถ้างั้นเราน่าจะ feel เดียวกันเพราะว่า <laughs> ตัวอย่างที่ผมเตรียมมาก็จะเป็นพวกนั้นเหมือนกันน่าจะถูกใจ
อ้าวแล้วพวกอย่างนี้พวกย้อนยุคมันเกี่ยวอะไรกับการตลาดครับอาจารย์
เออนั่นเดี๋ยวอาจารย์
โอเค คือหัวข้อเราในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นเรื่องของ nostalgia marketing หรือ
ครับ
หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า retro marketing
อืมอืม
retro marketing มากกว่าครับ
ครับ
ครับ
คือจริง ที่จริงแล้วตัว Nostalgia Marketing เนี่ยมันเป็นธีมหรือเป็นคอนเซ็ปต์ในการทำการตลาดแบบที่เล่นกับอารมณ์ของคน
ครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเราทำได้ดีเนี่ย มันจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีกับสินค้าหรือแบรนด์ของเรา
อืม
ซึ่งมันจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเต็มใจจ่ายมากขึ้น มันเป็นการเล่นกับอารมณ์อย่างที่ครั้งที่แล้วที่เราจะพูดกันว่าผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจซื้ออะไรเนี่ย โดยใช้อารมณ์
ใช่
อืม
เริ่มใช้อารมณ์มากขึ้นแต่
ใช่
ครับ
ยังใช้เหตุผลอยู่เพียงแต่อารมณ์มากขึ้น
ใช่ อืม
ครับซึ่ง Nostalgia Marketing เนี่ยมันเป็นการใช้บางสิ่งบางอย่าง เป็นอะไรก็ได้ครับ อาจจะเป็นสินค้า อาจจะเป็นบรรยากาศของงานเปิดตัวสินค้า
ครับ
อาจจะเป็นงานโฆษณา หรืออะไรก็ตามที่เรียกความทรงจำดีๆ ในอดีตของตัวผู้บริโภคเนี่ยกลับมาสร้างความประทับใจเพื่อประโยชน์ทางการตลาด
ถ้าเป็นสินค้าที่อดีตที่ดังๆแล้วเป็นคนประทับใจผมเข้าใจแต่ที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเป็นบรรยากาศของการเปิดตัวสินค้าอันนี้หมายความว่ายังไงครับ
ครับ
โอเค คือถ้างั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว
อืม
โฆษณา
อืม
ครับ
ซึ่งเพิ่งจะออกมาเมื่อไม่นานมานี้
ครับ
ครับ
ครับ ก็มันจะเป็นการดึงความทรงจำในอดีต หรือความประทับใจในอดีตเนี่ยกลับมาอาจจะเป็น moment ดีๆ ที่เราเคยมีกับเพื่อนๆนะครับ
อืม
อย่างเช่นตัวอย่างตัว RC Cola
อ
อื
ื
ม
มโอ้ย
โอ้หายไปนานนะฮะสำหรับ RC
อาซิโคล่าที่เลโทรจริงๆนะอาจารย์
อ่า ใช่
ความทรงจำดีๆ มันไม่เคยหายไป RC ความรู้สึกดีๆ ไม่เคยเปลี่ยน
โอ้ลาเรียกชื่อด้วยอ่ะโอ้
เออ
อืม
ยนี่ได้
เออเออเออ
feel ผมมากเลยอ่ะ
รู้จักด้วยแปลว่าเราน่าจะยุคเดียวกันแล้วล่ะ
อันนี้ใช่ <laughs> อันนี้ทันทั้งเครื่องดื่มทันทั้งเรื่องของการ
<laughs> ยินดีด้วย ครับ
ละเล่นที่เขาเล่นกันนี่คือผมทันทุกอย่างเลยนะ
ผมทำทุกอย่างเลยเออ
ใช่ ผมก็ทาน
<laughs>
แต่จริงๆยุคผมพักหลังเขามีกงการ์ดอะไรอย่างนี้นะ
เออ
ใช่ อันนั้นก็มี
เออ
ทันกันหมด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเอาช่วงเวลาประทับใจ
เออ
ครับ
คือช่วงเวลาดีๆ ที่เคยแบบมีกับเพื่อนๆ
เออ ค่ะ
ในอดีตก็คือเอาดึงกลับมาเพื่อใช้เป็นธีมในการทำโฆษณา
อืม
ก็จะเป็นบรรยากาศอีกอันหนึ่ง
แต่ว่า มันก็คือย้อนอดีตจานคนมันก็ feel good แน่นอนรู้สึกดีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นการ
อืม
lead ให้คนกลับไปซื้อไหม
มัน บางทีเนี่ยอาจจะเป็นสินค้าเดิม
ครับ
ครับ
การ lead ให้คนกลับไปซื้อเนี่ยอาจจะเป็นสินค้าเดิม หรืออาจจะเป็นสินค้าใหม่ แต่ว่าแค่ลิงก์หรือว่าเชื่อมกับช่วงเวลานั้นๆ
อื
อืม
เดี๋ยวก่อนจะไปดูสินค้าเดี๋ยวดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่ผมเตรียมมา
ม ครับ ครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งจะเป็นตัวอิชิตันที่เป็นเก๊กฮวย
อิชิตันเก๊กฮวย
อ๋อ
ใช่
เออ
โหอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เห็นเหมือนกันอ่ะทีมงานพร้อมไหม
ครับ
โอเค
ช้าเหมือนเดิม เก๊กฮวย3แก้วครับ เอ้ย
มาซื้อเก๊กฮวยเหรอ
ครับ พี่ไอเหมือนเดิมเลยนะ น่ารักว่ะ
รสชาติที่คิดถึง เย็นเย็นเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง
นางเอกน่ารักครับอาจารย์
อันนี้ผมก็ทันเพราะว่าตอนสมัยผมเรียนผมก็ยังไปดื่มเป็นแก้วเป็นถุงอยู่ใช่มันยังมีขายอยู่ในยุคนั้น
ไปดื่ม ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่แต่หา
ครับ
อืม
ได้น้อยมากเขาก็เลยพยายามเอาตัวนี้เนี่ยลิงก์แล้วก็เหมือนกับว่าถ้ามันหา
อ๋อ อืม
น้ำเก๊กฮวยแบบนี้ไม่ได้เนี่ย
ครับ
ครับ
ก็อาจจะมองหาอะไรที่เป็นอะไรใกล้เคียงกันก็เป็นน้ำเก๊กฮวยเป็น
คือเก๊กฮวยแบบนี้ผม
อ๋อ
ขวดแทนไหม
พอจะหาซื้อได้หาสูตรได้แต่ผมหาคนขายแบบนี้ไม่ได้อาจารย์
เออ <laughs> อันนั้นไม่ใช่กลยุทธ์ทางการตลาดครับ
เอาแสดงว่าที่ผมตกหลุมพรางนี่คือตกผิดหลุมใช่ไหมอันนี้ตก
ผิดหลุมฮะ
เออ
ผิดหลุมผิดหลุม
อันนี้ผิดหลุมครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปย้อนว่าความรู้สึกว่าเหมือนกับเราจะต้องไปซื้อไอ้เก๊กฮวยเป็นแก้วๆเนี่ยอิชิตันเขาก็เลยมาจับไอ้ตรงนี้ไปเลยให้เหมือนกับว่าย้อนยุคเป็นความรู้สึกเดียวกันแต่แค่เปลี่ยนแพคเกจจิ้งเท่านั้น
อา ครับ
ใช่หรืออาจจะเป็นการช่วยสร้างความรู้สึกดีๆในการกระตุ้นยอดขายของเขาซึ่งจริงๆ
อืม
อืม
แล้วเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงตัวธีมอันนี้ตั้งตอนที่เขาผลิตสินค้าหรือว่าทำการพัฒนาสินค้าแต่ว่าพอทำออกมาเอ้ย
ครับ
พอพูดถึงเก๊กฮวยมันก็จะน่าจะนึกถึงความทรงจำดีๆในอดีตสมัยที่แบบเราเด็กๆแล้วไปซื้อน้ำอย่างนี้กันซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเด็กๆรุ่นใหม่จะเคยเห็นไอ้ตัว
อืมอืม อืมไอ้เก๊กฮวย
น้ำอันนี้หรือเปล่า
เออ
ใส่แก้วใช่ไหมผมว่าน่า
ใช่
เนี่ยพออาจารย์พูดแบบนี้มันจะทำให้เฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่เขาทำมันจะกลายเป็นคนที่ทันในยุคนั้นอย่างเดียวไหมครับอาจารย์นะ
จะยากนะ
สำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยตัวนี้ก็จะใช้ได้ด้วยแต่จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าตามกระแสกันไป แต่ว่าตัว target หลักจริงๆแล้วที่ได้ผลดีจริงๆนะครับก็อาจจะเป็นพวกกลุ่ม
อืม
Baby Boomer
อืม
อ๋อ
ก็คือรุ่นพ่อพวกเรา
รุ่น ครับ
ครับ
รุ่น Gen X
ครับ
อืม
ก็อาจจะเป็น
รุ่นอาจารย์พวกเราเช่นอาจารย์นัทเป็นต้น
โอเค คือจริงๆแล้วผมเป็นปลาย
<laughs>
Gen X หรือต้น Gen
อาๆโอเค
อ๋อโอเค
Y
ครับ
โอเคโอเค
คือ
ส่วนผมเนี่ย Y ชัดเลย
วายแน่
โอเค
ครับ
แล้วก็ Gen Y คือกลุ่มคนพวกนี้จะซึ่งตอนนี้อายุน่าจะสักประมาณ
ครับ สามสิบ
ๆอืม
30 โดยประมาณแล้วก็ย้อนกลับไปประมาณ15ปี30 ปี20ปีที่แล้ว
สามสิบกว่าๆครับ ครับ
มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่กำลังแบบสนุกกับเพื่อนๆมันก็จะมีสินค้าอะไรคือช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงที่เราซื้อโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมาก
อื ม
อา
อืม
คือมีตังก็จะซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ใช่ครับ
มันก็จะเป็นความรู้สึกดีๆนะตอนนั้น
อ๋ออาจารย์พยายามจะบอกว่าเขาพยายามจะให้ดึงเราให้เหมือนกลับไปเป็นวัยรุ่นในยุคนั้นที่ซื้อแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากซื้อเลย
ใช่คือดึ
อืม
<laughs>
งอารมณ์เป็นหลักนะครับ
ครับ
เหตุผลมาทีหลัง
อ๋อ เหตุผลมาทีหลัง
อารมณ์มาก่อน
แต่ก็จริงนะ
อืม
อันนี้ก็เหตุผลไม่มีเลยนะ
<laughs> ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มี
อารมณ์100%เลยนะเหตุอุ้ยจีช็อกชอบซื้อ
<laughs> อารมณ์ล้วนๆเออ
มันจะเป็นเหตุผลของเราไงครับแต่เป็นเหตุผลของเราคนเดียวที่คนอื่นไม่เข้าใจ
ครับ
อืมๆๆ
<laughs> เอาแล้วเป็นแบบนี้เนี่ยหมายถึงว่าแบรนด์อื่นๆหรือว่าแบรนด์ในไทยหรือว่าแบรนด์เล็กแบรนด์น้อยเขาสามารถ ใช้เทคนิคนี้มาทำประโยชน์ให้กับแบรนด์เขาหรือว่าสินค้าเขาอย่างไรบ้างอาจารย์
โอ้โห คือถ้าเทคนิคนี้เนี่ยคือถ้าเล่นเป็นเนี่ย
ครับ
มันช่วยให้ขายได้หลายอย่างทำการตลาดได้หลายอย่าง
ครับ
ครับ
อันที่หนึ่งเลยเนี่ยอาจจะพูดถึงตัวคอนเสิร์ตก่อนก็ได้
เฮ้ย
ครับ
หลังๆทำเยอะมากเรื่องคอน่เสิร์ตคือเอายุคเก่าๆกลับมา
ใช ใช่
ครับผมก็ไม่อยากรู้จักคีตาอัญชลี
ใช่ไหมฮะ
<laughs>
ไล่มา
<laughs>
เออ
อันนี้เราไม่ใช่รายการโชว์แก่
เออใช่ครับไม่ใช่ครับอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่นี่ก็คือความจริงใช่ไหมผมเห็น
โอเค
เออๆๆ
พักหลังมาเยอะขึ้นและถ้าเกิดว่าพูดไปถึงคอนเสิร์ตผมก็จะนึกได้ว่าหนังด้วยไหมอาจารย์ซูเปอร์
ใช่
อืม
ฮีโร่เราเห็นมาเวลเราเห็น DC ทำหนังที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่กลับมาเยอะขึ้น
อืม
ใช่ครับ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตคือคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าจะพูดถึงคอนเสิร์ตก่อนของผมนี่ผมนึกถึงย้อนไปไกลกว่านั้นอีกผมนึกถึงไป Grand X กับ XYZ อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แล้วก็อาจจะเป็น
ผมไม่ทันนะ
เมื่อกี้มันติดอยู่ที่ปลายลิ้นผมครับ
Nuvo อะไรอย่างเงี้ย โอเค
เออ
ซึ่ง ถ้าพูดถึง เพลงพูดถึงหนังพูดถึงละครเก่าๆที่เอามาทำใหม่เนี่ย
ครับ
เออเดี๋ยวนี้ก็ remake เยอะ
ผมเชื่อว่าหลายคนถ้ามองโลกในแง่ร้ายหน่อยเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ย ไม่มีทางไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าแบบ
อืม
ไม่รู้จะคิดอะไรแล้วเอา
เออใช่
ใช
ของเก่ามาทำ
ใช่
่ๆๆ
ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีเหตุผลอื่นด้วยไอ้ตัวนั้นอาจจะเป็นแค่แบบอะไรเล็กน้อยคือผมเชื่อว่า คนในวงการครีเอทีฟหรือคนในวงการบันเทิงเนี่ยถ้าจะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเนี่ยทำได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ไอ้ด้วยเหตุผลที่ว่าเฮ้ยเราอยากดึงความทรงจำดีๆในอดีตกลับมาอาจจะเป็นของตัวผู้สร้างผู้จัดหรือว่ากระแสมันมาว่าแบบเฮ้ยคิดถึงละครย้อนยุคอันนี้นะก็จะมีการเอามารีเมคเอามาทำใหม่กันเรื่อยๆครับคือมันเหมือนกับว่าเพื่อ
ครับ อื ม
ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยนึกถึงอดีต
ครับ
และโอเคมันก็ช่วยขายได้ด้วย
ครับ อืมนอกจากนี้อาจารย์พบ
ครับ
nostalgia marketing เนี่ยหรือว่า
อืม
retro marketing marketing ย้อนยุคในกลุ่มไหนครับ
เกือบทุก
ครับ
ผลิตภัณฑ์เกือบทุก ตลาดอย่างเช่นรถยนต์ก็มี
ครับ อืม
เอาง่ายๆ ตัว Volkswagen Beetle
อืม
อ่ารถเต่า
กับ Mini Cooper
ครับ
ครับ
อ่ะถ้าใครนึกไม่ออกไม่แน่ใจว่า
ไม่แน่ใจรู้สึกอาจจะหาภาพยังไม่ทันไม่เป็นไรครับแต่ผมเชื่อว่าคนน่าจะนึกภาพออกคือรถเต่าใน
ลอง อ๋อโอเคครับ
อืม
สมัยก่อนที่เราเห็นเป็นรถโฟล์กเต่าใช่ไหมครับแล้วก็โอ้โหเป็นสุดคลาสสิกมากแล้วพอมาทำใหม่ปุ๊บมีที่ใส่ดอกมงดอกไม้ใครเห็นโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยโอ้ยอยากได้กันทุกคน
ครับอยู่มานานมาก ครับ ใช
มาจนถึงมินิคูเปอร์ที่เป็นแต่ก่อนเราเรียกมินิออสตินบ้างเรียกคูเปอร์บ้าง
่
ครับ
ขยับมาเป็นมินิคูเปอร์ที่ตอนนี้ผลิตโดย
ใช่ ครับ
BMW ก็ ขายกันแบบระเบิดระเบ้อ
ถูกแล้วตอนนั้นเนี่ยพอช่วงที่เป็น Beetle เนี่ยออกมาแรกๆเลยปี
ครับ
ครับ
ผมไม่แน่ใจปีเท่าไหร่น่า 2000 อะไรเงี้ย
น่าจะประมาณ 2002 2001 2002ใช่ครับ
ครับ
คือ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ย
ครับ
ที่มีลูกสาวเข้ามหาวิทยาลัยกำลังจะซื้อแบบรถใหม่ให้เนี่ยก็จะมองตัว
ครับ
Beetle เนี่ยหรือว่ามอง Mini Cooper เนี่ยจะเป็นช้อยแรกๆเพราะว่า เคยมีความรู้สึกดีๆในอดีตเนี่ยครับ
อ๋อ เขาก็ไปจับกลุ่มได้พอดีเลยนะจังหวะของนักศึกษาที่กำลังจะเข้าพอดีเลยอะ
ใช่ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่เป็น Baby Boomer เป็น Gen Y Gen X Gen X ก็เป็นช่วงที่แบบมีเงินอยู่ด้วยพอดีคือสร้างตัวมาระดับหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ Gen X ครับ อืม ครับก็พร้อมที่จะสามารถที่จะกล้าจ่ายได้
ครับ
ครับแล้วถ้าเกิดเป็นสินค้าแฟชั่นล่ะครับอาจารย์
ใช่ โอ้โห Ray-Ban
ครับ
อ้อ
นึกออกไหมครับตัว
เออแต่ Ray-Ban
อ้อๆๆใช่
แว่นทรงนักบิน
มันดังมาตลอดป่ะครับอาจารย์
นั่นน่ะสิครับ
ใช่อันนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งได้เหมือนกันตัวแว่นทรงนักบินที่เป็น
ครับ
Aviator
ครับ
อืมอืม
ครับก็จะอยู่มาเรื่อยๆซึ่งอันเนี้ยมันจะมีกลุ่มลูกค้าของเขาเอง
อืม
ครับ
แต่ถ้าอยากให้ชัดเนี่ยเดี๋ยวไปดู ตัวแฟชั่นอีกอันหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมันจะลิงก์เข้ากับเทรนด์สุขภาพ
อืม
เทรนด์รักสุขภาพตอนนี้คือจะต้อง eat clean จะต้องออก
ครับ
อา
กำลังกายอะไรพวกนี้
ครับ
ครับ
ถูกไหมครับ ซึ่งกระแสแฟชั่นตอนนี้อันหนึ่งที่มามันจะเป็นในเรื่องของตัว ออกเป็น streetwear ที่ออกเป็นแนวสปอร์ต
อืม
จะเห็นคนจะใส่
อืม
sweat pants หรือ jog pants มาก
อาๆๆๆ
ครับ
ขึ้น
ครับ
ครับ
เดี๋ยวว่าเราก็ใส่ตัวรองเท้ากีฬาอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าผมถามคุณฟิลเนี่ยน่าจะรู้แล้วล่ะว่าคุณฟิลคงนึกถึงตัว
ครับ
Adidas Superstar
ใช่ผมชอบ Adidas Superstar Adidas Superstar
อืม
ใช่
นี่เป็นรองเท้าแดดนะครับรุ่นเด็กผมเรียกว่าแดดนะ
อาๆๆ
อ่า
Adidas แล้วก็สีขาวๆแล้วก็มีขีดสามขีด
ใช่
ครับ
ข้างๆซึ่งเป็นตา Adidas เท่านั้นเอง
ใช่ มี
นี่นี่เออนี่
รูป
Adidas Superstar
อันนี้
Archive.
ยังไม่ใช่ Superstar
You're getting to see almost starting a new journey.
ก็คือ ยังไม่ใช่ใกล้ๆรุ่นแต่เป็นใกล้ๆกันละกันเป็นใกล้ๆใกล้เคียงกันละกันเป็นกลุ่มนี้ละกัน
ใกล้เคียงกัน ครับ
โอ้โห
But then when you get the kind of represent you,
แต่พักหลังผมก็ไม่ค่อยเห็นนะมั้งหรือผมไม่ค่อยได้เดินเข้ารองเท้ากีฬา
เหมือนตอนนี้อย่าง Adidas เขาก็แยกเป็น 3 generation ไหมครับที่
ครับ
มีใช่ตัว Original
เป็นตัวของแบรนด์เองเออ
ครับ
ใช่ไหมครับตัว Performance แล้วก็
ครับ
Adidas Neo
อื ม
เออ
ซึ่งตัวนี้จะอยู่ในตัวที่เป็น Original
ครับ
original
ก็คือจะเป็นกล่องสีฟ้าๆนั่นแหละครับ
อ๋อเป็นรุ่นคลาสสิก
ใช่เป็นรุ่นคลาสสิกซึ่ง
ครับ
ตอนนี้ Superstar ตัวทาง Adidas เองก็เอาเข้ามาทำตลาดแต่เอาเข้ามาน้อยมากผมไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกัน
อืม
ว่าทำไมเอาเข้ามาน้อยคือตอนนี้ของขาดตลาด
ครับ
ผมโชคดีได้มาคู่หนึ่ง <laughs> ส่วนเพื่อนผมเนี่ยที่จะไปหาซื้อเนี่ยคือซื้อไม่ทัน
<laughs> ครับ ก็ตอนนี้คนยังหาซื้อกันอยู่
หมดยังหาซื้อกันอยู่แต่มองในแง่ดีอีกแง่หนึ่งก็อาจจะเป็นการกระจายรายได้
ครับ
ครับ
ตอนนี้คือ pre-order นี่คือ
ระเบิดระเบ้อ
ร่ำรวยกันเป็นแถวใช่
แล้วราคาสูงกว่าสมัยก่อนเยอะไหมอาจารย์
สูงกว่านิดหน่อย
ครับ
ถ้าเป็นตัวเงินผมว่าน่าจะสูงกว่าสักเกือบพัน
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็น percentage ผมมองว่าก็เยอะเหมือนกันก็ประมาณ
ครับ
ครับ
30% เพราะเมื่อก่อนผมว่าอยู่ที่ประมาณ
ใช่ 2,000ตอนนี้
อืม
2,000 ตอนนี้อยู่ประมาณ
ก็ประมาณ 3,000กว่า
3,000 กว่าหรือ 2,000 ปลายๆ
ครับ
ครับ 2,000 ปลายๆโอ้
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมกำลังนึกถึงอีกนิดหนึ่งครับอาจารย์อาจจะไม่ใช่เป็นแบรนด์แต่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเราจะเห็นเรื่องของตลาดน้ำที่มันเคยเป็นอดีตอันนี้
อืม
อืม
ถือว่าใช่ด้วยไหมครับอาจารย์เพราะว่าแต่ละพื้นที่เขาก็เอามาทำเหมือนเป็นกลิ่นอายในเรื่องของการทำการตลาด
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ก็คือเป็นการดึงเอาบรรยากาศเมื่อกี้
ครับ
อืม
ที่พูดถึงเรื่องบรรยากาศเอากลับมาเพลินวานตั้งแต่แบบ
ครับ
อาใช่
ยุคนู้นเลยแล้วก็ตลาดน้ำต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการดึงบรรยากาศมาเล่นแล้วก็โปรโมทการท่อง
อา
แต่คนมันจะเบื่อไหม
เที่ยว
นั่นน่ะสิครับใช่
จานอันนี้พูดตรงๆเพราะผมเห็นแบบว่าไป
ทุกอย่างก็ retro retro นั่นน่ะเก่าเออ
ตลาดน้ำเรโทรบ้านไม้เก่าริมน้ำ
อืม
คลาสสิกอาจารย์ว่าจุดไหน
ครับ ถ้าจะทำการตลาดเนี่ยอาจจะต้องเข้าใจนิดนึงว่าตัว
อืม
retro หรือว่าตัว nostalgia marketing เนี่ยมันจะช่วยเราในการที่จะ
ครับ
ทำให้เกิด interest
อืม
ครับ
เกิดความสนใจแล้วก็จะดึงลูกค้ามาได้
อืม
สร้าง traffic หรือดึงคนมา แต่ว่าการที่จะทำให้มันอยู่ ยืดยาวเนี่ยมันจะต้องมีการสร้างแบรนด์ด้วยกิจกรรมอื่นที่ต่อเนื่องกันไปอีก
ครับ
มันไม่ใช่ทำทีเดียวแล้วจบ
ครับ
ครับการตลาดมันจะต้องมีการทำอะไรที่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
อื
ครับก็คือเป็น
ม
sustainable marketing การตลาดแบบยั่งยืน
ครับ ฉะนั้นถ้าเกิดแค่คุณจะคาดหวังว่าคุณจะดึงบรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วจะทำให้ของคุณอยู่ได้จีรังยั่งยืนเป็นไปไม่ได้
ไม่คือตัวสินค้าก็อาจจะต้องดีด้วย
ครับ
ราคาอาจจะต้องเหมาะสม ถึงแม้ผู้บริโภคจะอ่อนไหวน้อยลงแต่ก็ยังก็ต้องเหมาะสมอยู่
ครับ
คือถ้าสูงเกินไปเขาก็อาจจะไม่อยากจ่ายขนาดนั้น หรือว่าการทำการสื่อสารการบริการทุกอย่างจะต้องเข้ากันหมด ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นสวยแต่รูปแต่จูบไม่หอม
โอ้โหทิ้งท้ายสวยแต่รูปจูบไม่หอมครับคุณผู้ชมครับ Nostalgia Marketing ครับหรือว่า Marketing แบบย้อนยุคนะครับหรือมีอีกชื่อที่คนเรียกกันว่า
ครับ
Retro Marketing ตามที่อาจารย์นัทบอกเลยครับว่าหนึ่งสิ่งที่เป็นประโยชน์มากๆเลยของ Marketing ชนิดนี้คือคนพร้อมที่จะจ่ายในราคาที่สูงกว่าเพราะว่าการตัดสินใจเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอารมณ์มากกว่าเหตุผลมันเป็นความรู้สึกเหมือนสมัยก่อนที่เราเคยจับจ่ายใช้สอยเป็นความรู้สึกเหมือนอดีตเนี่ยเราเคยอยากได้แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อได้พอมาปัจจุบันก็กล้าที่จะซื้อได้แต่ทิ้งท้ายไว้ว่าสิ่งสำคัญคือจะต้องวางแผนต่อไปสำหรับใครที่ใช้การตลาดประเภทนี้ให้มีแผนการตลาดต่อเนื่องอย่างยั่งยืนและคงที่จะไม่สามารถคาดหวังได้ว่าแค่แผนการตลาดแค่แผนใดแผนหนึ่งจะทำให้สามารถอยู่จีรังยั่งยืนได้ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นัทมาก
ครับขอบคุณ
อาจารย์ขอบคุณมาก
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วง
ครับ
Stop Loss กันครับ